อาทอมเข้ามาในวงการบันเทิงได้ยังไง
ครับ เรื่องผม ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย อาจารย์
คำจำกัดความที่ว่า อย่างนี้ต้องตีเข่า ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัชนีหมายเลขห้าครับ เอาละนี่คือปรัชนีหมายเลขห้าของคุณเบิ้ลและคุณแซคเห็นหน้าเขาครั้งแรกคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าปีคำตอบแรกของคุณครับ อ่ะมาที่สายสืบ
อาทอมดันดีเหรอสมัยเด็กๆเราก็ดูนะเวลา ต้องหกอ่ะ
คิดดีกันใช่
ดีเลยแหละ
หกต้นต้นหกสิบ ห้า
คุณเอกกี้บอกหกสิบห้าครับอ่ะใครต่อดี
เห็นด้วยเห็นด้วยว่าหกต้นไปก่อนดีกว่าแบบหกสองแล้วกันครับ
หมอฤทธิ์บอกหกสิบสองใครต่อครับ
หกหก
ไม่มีเหตุผลเลย
ทำไมไม่มีเหตุผลอ่ะ
คือหกสิบหกเนี่ยผมมองว่าเลขเนี้ย เลขหกกำลังมาแรงหกสิบหก
แอร์ครับ
แอร์ว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะอาจจะรุ่นเดียวกับคุณพ่อหรือว่าน้อยลงมาหน่อยหกสิบเอ็ดค่ะ
แอร์บอกหกสิบเอ็ดเอาละคุณเบิ้ลคุณแซคคุณมีตัวช่วยเหลืออยู่สองตัวช่วยคือ close up กับความทรงจำอยากจะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัชนีท่านนี้ไหมครับ
ความทรงจำครับ
เลือกใช้ตัวช่วยความทรงจำปรัชนีทบทวนความทรงจำสักนิดหนึ่งถ้าพร้อมเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
อัลบั้ม เดียวปีสองพัน ห้าร้อยสามสิบหก
ออกอัลบั้มเดี่ยวปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นี่คือข้อมูลความทรงจำสิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ห้าสิบเก้าปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจากห้าสิบเก้าปีเป็น
หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าปี เอาล่ะตอบมาแล้วแบบนี้ปรัชนีหมายเลขห้าครับคุณอายุหกสิบห้าปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่สวัสดีครับน้องครับเอาละครับ แนะนำตัวเป็นทางการสักนิดหนึ่งครับผม
พันธิวาภูมิประเทศครับ นักแสดงชื่อทอมดันดีครับ
อายุ
อายุหกสิบสองครับ
อายุหกสิบสองปี นี่ อาทอมเข้ามาในวงการบันเทิงได้ยังไง
ครับ เรื่องผม ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย อาจารย์ อาจารย์แอดอาจารย์อาจารย์กิติการจนสิทธิ์กีตาร์ปืน
อ่ะ อ่า
เขาแนะนำให้อาจารย์แอดคาราบาว
อ่า
อาจารย์แอดเขาตอนนั้นเขาต้องการนักร้องแบบตัวใหญ่ๆเสียงแปลกๆอะไรเงี้ยก็เลยไปออดิชั่นที่บ้านท่านที่หมู่บ้านที่กีฬาเขาก็ตบโป๊ะป้อง
เออเออ ครับ
ได้แล้วควายเต็มๆตัวใหญ่บึ้ม
เออตัวใหญ่สมใจเลยอ่ะ
ก็ ครับก็เลยได้มาร้องให้กับซูซูครับ
ครับ วงแรกก็คือวงซูซู
ซูซูครับ
อ่าเพลง
อ๋อ จริงๆแล้วออกออกออกร่วมกับเพื่อนนั่นตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกตอนเรียนอยู่ฝรั่งเศสอยู่แล้วครับ
อ่าอ่าอะตอมนี่มาจากฝรั่งเศส
ครับ
เพลงที่ดัง
บ่อสร้างกลางจ้องยับเยิน
อ่า อ่า
มายุราช่วยด้วยสาวมอน
อ่า อ่า
ราชาสามชาตีเข่านกเขาใจง่าย
โอ้โห
ทำบุญร่วมชาติ
อ่า
ยาวไปเลยครับ
โอ้โหแล้วนั่นคือตอนออกเป็นวงใช่ไหม
วงวงซูซูสี่อัลบั้ม
อ่าสี่อัลบั้ม
อัลบั้มเดียวอีกเยอะมากครับ
แล้วตอนนี้มีกลับมาร้องเพลงไหม
กลับมาร้องครับตอนนี้ก็
อ่า
ทำสองวงเลย
เออ
กลับมาร่วมกับอาจารย์ซูซู
อ่า
ซูซูกับ comeback
ครับ
ก็จะซูซู return
อ่า
แล้วก็วงเดอะดันดีวงตัวเองด้วยครับ
วงของตัวเองเลยเอาล่ะงั้นวันนี้อาทอมมานี่โชว์เพลงให้เราแบบหายคิดถึงได้ไหม
ครับ ครับ เอาได้สิได้สิได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
เออ นั่นคือเพลงอะไรดี
อย่างนี้ต้องตีเข่า
อ่า อ่ะงั้นพร้อมแล้วไปฟังเพลงนี้กันเลยครับ
ครับผมมา ร้อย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  ไม่รู้ไม่รู้จุกรู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่เอาไม่เอาจะเออไม่เอาไม่เอา เมื่อไรจะรู้เมื่อไรจะเอาไม่พูดดีๆอย่างนี้ต้องตีเขา บอกรักรักเธอมานานรักเธอมานานนานเสียจนปวดที ตอบรักรักมาเสียทีรักมาเสียทีอย่าให้พี่นาเคี้ยวอ่อนวอนให้เธอพูดมาให้เธอพูดมาก็อย่ามาทำหน้าเบี้ยว แล้วพูดมาแค่เพียงนิดเดียวแค่เพียงนิดเดียวไม่รู้ไม่ชี้ไม่ดีไม่เอา อาชาชาเลเลละมาซีลอนอ่ะอ่ะอาชาชาเลเลละมาซีรอน ไม่รู้ไม่รู้เจ้าครูไม่รู้ไม่รู้ ไม่เอาไม่เอาจะเออไม่เอาไม่เอา เมื่อไรจะรู้ เมื่อไรจะเอาไม่พูดดีๆอย่างนี้ต้องตีเขา เมื่อวานให้เธอเดินควงให้เธอเดินควงไปกับใครละนั้น แอบดูเห็นเธอหน้าบานเห็นเธอหน้าบานฉันก็เลยหน้ายุบ อยากลองทำดูสักคำทำดูสักคำแล้วเธอก็ทำหน้าหุบ แล้วพูดมา อีปูปีปุบ อีปูปีปุบไม่รู้ไม่ชี้ไม่ดีไม่เอา แม่ได้อย่างนี้ไปเปิดงานที่บ้านซะหน่อยนะ เออเออแลมเลยอย่างนี้แลมเลย งานเข้าเพียบอย่างนี้นะ ไม่รู้ไม่รู้จกรู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่เอาไม่เอาจะเออไม่เอาไม่เอา เมื่อไรจะรู้เมื่อไรจะเอาไม่พูดดีๆอย่างนี้ต้องตีเขา ปวดใจพอเธอไม่ยอมพอเธอไม่ยอมเลยต้องนอนปวดไข้ อยากตายก็ยังเสียดายก็ยังเสียดายยังไม่ได้ก่อสาว บีบครั้นให้เธอพูดมาให้เธอพูดมาก็อย่ามาทำหน้าเงา ขี้เกียจฟังถ้อยคำน้ำเน่าถ้อยคำเก่าเก่าไม่รู้ไม่ชี้ไม่ดีไม่เอา ไม่รู้ไม่รู้จุกรู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่เอาไม่เอาจะเออไม่เอาไม่เอา เมื่อไรจะรู้เมื่อไรจะเอาไม่พูดดีๆอย่างนี้ต้องตีเขา อ้าว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูสเต็ปดูสเต็ปเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห ขอบคุณครับ
โอ้โห เพลงยังสนุกเหมือนเดิม
ครับ
โอ้โหนี่สนุกบนเวทีไม่พอนี่คุณเบิ้ลฮะ
ครับ
เออคุณไม่ได้เที่ยวมานานแล้วเหรอฮะ
ครับ
ถ้าตอนนี้อยากจะติดต่องานติดต่อได้ที่ไหน
ก็ศูนย์เก้าสองหกหกสองสองสี่สองสี่
อ่า
ครับ
ติดต่อกันได้
เดี๋ยว ติดต่อมาที่น้องทอมดันดีได้เลยครับ
โอ้โหน้องทอมเลย รับงานตลอดตอนนี้
รับงานเว้นหลังเที่ยงคืนครับ
เออ
อยู่กับเมีย
เออ
เฮ้ย
เอาล่ะวันนี้โอ้โหกลับมาให้หายคิดถึงนะครับแล้วตอนนี้มารับงานเต็มตัวแล้ว
ครับ ครับ
ยังไงก็สนับสนุนกันเต็มที่
โอ้ขอบคุณมากครับ
นะครับอ่านี่นี่นี่อ่าเอาล่ะขอบคุณอาทอมดันดี
ขอบคุณครับ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี